ช่อง ซีรี ผี
โรงแรมร้างสึนามิหลอน ประสบการณ์ที่จะเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังในวันนี้เกิดตอนสมัยที่เราไปเข้าค่ายเนตรนารีสมัยที่ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม เหตุเกิดที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ตอนที่เดินทางไปถึงที่ค่ายก็ไม่มีอะไร คุณครูก็ให้พวกเราทำกิจกรรมแทบจะตลอดทั้งวัน แต่เรื่องแปลกๆมันมาเกิดขึ้นตอนกลางคืน ที่พวกเราเหล่าเพื่อนๆน่าจะเกือบสิบคน ต่างชวนกันไปที่โรงแรมร้างโรงแรมที่ว่ากันว่าช่วงที่มีเหตุการณ์สึนามิเกิดขึ้นนั้น ได้เอาศพไปพักไว้ที่นั่นหลายสิบศพเลยทีเดียว ซึ่งค่ายที่เราพักนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมดังกล่าวด้วย ตกดึกจึงแอบครูออกมาจากค่ายพักเพื่อที่จะไปเล่นผีถ้วยแก้วกัน บรรยากาศรอบค่ายระหว่างเดินทางนั้นเงียบสงบ เส้นทางที่เดินไปก็ดูน่ากลัว พอพวกเราเดินเข้าไปถึงภายในซึ่งเป็นส่วนพื้นที่ของโรงแรม ต้องบอกว่ามันดูหลอนมากๆยิ่ง โดยเฉพาะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เพิ่งเกิดภัยพิบัติสึนามิไปได้ไม่นานด้วย ตัวอาคารยังคงมีคราบของน้ำท่วมที่ติดอยู่ รวมถึงต้นไม้บางต้นก็ตายและเหี่ยวแห้ง พวกเราอาศัยไฟฉายพากันเดินฝ่าความมืดจนเข้าไปถึงข้างในตัวอาคารโรงแรมที่มืดเงียบวังเวงอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเดินไปถึงตรงโถงโล่งที่ดูแล้วว่าน่าจะเหมาะสุด เพื่อนคนหนึ่งมันก็เอาแผ่นกระดาษที่ทำเป็นตารางผีถ้วยแก้วกางอลองอ จากนั้นก็เริ่มพิธี ต้องบอกก่อนนะว่าในเหตุการณ์วันนั้นเราไม่ได้เล่น เราแค่นั่งมองเพื่อนๆมันเล่น โดยพวกเพื่อนๆนั่งล้อมวงกัน มีไฟฉายไว้ส่องอยู่สองสามอันส่องไปที่กระดาน ตอนนั้นเราทั้งกลัวผีและทั้งกลัวคนเลย ก็เลยนั่งนั่งยืนยืนแบบงอวลอ พลางสายตาก็คอยสังเกตดูไปที่รอบๆบริเวณ ดูตรงที่เพื่อนๆมันนั่งกันบ้าง ในใจตอนนั้นอยากกลับไปที่ค่ายใจแทบขาดปากเลยบอกกับเพื่อนที่นั่งล้อมวงกันอยู่ว่า พวกแกรีบๆเล่นสิ จะได้กลับค่ายกันถ้าออกมานานครูจับได้พวกเราโดนแน่ๆ เพื่อนๆเราเลยเริ่มเล่นผีถ้วยแก้วกัน ทุกคนเอานิ้วชี้ไปแตะแก้ว โดยเพื่อนคนหนึ่งพูดเชิญผีเข้ามาในแก้ว ผ่านไปสักพักก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แก้วไม่ขยับ เพื่อนอีกคนเลยพูดขึ้นมาว่า หรือว่าผีแถวนี้เป็นคนต่างชาติเลยไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดวะ เพื่อนคนที่เชิญผีเข้ามาในถ้วยแก้วเลยพูดเป็นภาษาอังกฤษ เชิญให้เข้ามาในถ้วยแก้วอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ต้องรอ พูดจบแก้วขยับช้าๆไปทั่วกระดานทันที เพื่อนๆต่างถามคำถามไปแต่ถ้วยก็ยังวนบนกระดานช้าๆอย่างนั้นตลอด ด้วยความที่เราอยากกลับเต็มที่แล้ว เลยบอกเพื่อนๆว่า กระดานมีแต่ภาษาไทยเขาอ่านไม่ออกหรอกมั้ง ลองถามอะไรที่ให้เขาตอบเป็นตัวเลขสิ เพื่อนเลยถามเป็นภาษาอังกฤษว่ามาเที่ยวที่นี่กันกี่คน ทันใดนั้นแก้วก็หยุดแล้วเลื่อนไปช้าๆที่เลขสี่ ตอนนี้เราเริ่มกลัวเลยถามเพื่อนว่ามีใครดันแก้วหรือเปล่า ทุกคนต่างส่ายหน้ากันทั้งกลุ่ม เพื่อนถามต่อไปว่า แล้วตายกี่คน แก้วก็เลื่อนวนไปทั้งกระดานแล้วมาหยุดที่เลขสาม ทุกคนมองหน้ากันแล้วถามต่อว่า ตอนนี้ยังห่วงคนที่รอดไหม พอถามจบคำถาม เราได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ข้างหลังเลยหันไปดู เราเห็นเป็นคนต่างชาติสามคน เป็นผู้ใหญ่แล้วเด็กอีกสองคน สภาพตัวเปียก ผิวซีดขาวนั่งยองนั่งยองร้องไห้อยู่ เราร้องกรีดลั่นแล้วกระโดดไปนั่งข้างเพื่อนคนหนึ่งทันที แต่ก็ไม่มีใครเห็นเหมือนเรา ทั้งวงแตกตื่นเอามือออกจากแก้ว โดยลืมเชิญวิญญาณกลับแล้วรีบเก็บกระดานกับแก้ว เพื่อที่จะกลับค่าย พวกเราทั้งกลุ่มต่างพากันลุกขึ้นมา แล้วก่อกลุ่มกันเดินออกมาจากโรงแรมร้างแห่งนั้นด้วยความหวาดกลัว พอเดินมาได้สักพัก แต่แล้วทั้งหมดก็ต้องถึงกับขนลุกซู่เมื่อรู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังเดินอยู่รอบๆตัวเรา ตอนนั้นเราซึ่งเดินอยู่ตรงท้ายกลุ่ม หันไปมองด้านหลังก็เห็นเป็นเงาของคน ซึ่งประเมินด้วยสายตาน่าจะจำนวนมาก หรือมากกว่า ยี่สิบ คนด้วยซ้ำ กำลังเดินอยู่ในตัวอาคาร พอสักพักเงาพวกนั้นก็เหมือนจะวิ่งเข้ามาหาทางพวกเราด้วย พร้อมเสียงดังอึกทึกเหมือนกำลังหนีตายอะไรมาสักอย่าง พวกเราตอนนั้นต่างยืนตะลึง แน่ใจค่ะว่าที่เห็นนั้นมันต้องไม่ใช่คนแน่นอน เงาเหล่านั้นวิ่งกรูกันเข้ามาทางพวกเรา พร้อมเสียงแออโวยวาย ซึ่งเท่าที่ฟังดูเหมือนพวกฝรั่งมากกว่าจะเป็นคนไทย พวกเราตอนนั้นเริ่มขาแข้งอ่อนไปหมด มันกลัวชนิดหัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยก็ว่าได้ แล้วจู่ๆก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ซึ่งดูจะควบคุมสติได้ดีที่สุด เขาท่องบทสวดมนต์ออกมา พวกเราเวลานั้นก็ไม่รู้ทำไง ก็เลยประสานเสียงพร้อมๆกันยกแก๊งเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเป็นผีฝรั่งหรือคนละศาสนากับเราเขาจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า แต่ก็ได้แต่สวดตามไป กลุ่มเงาที่เห็นวิ่งมาทางเราอีกห้าเมตรจะถึงตัวพวกเรา ก็ค่อยๆจางหายไปในอากาศทีละคนสองคน เวลาผ่านไปไม่นานเหมือนทุกอย่างจะดูเงียบสงบลง และกลับกลายเป็นความเงียบสงบไปทั่วบริเวณแห่งนั้นแทน จากนั้นพวกเราต่างไม่รอช้า พากันเดินกึ่งวิ่ง รีบหนีออกจากโรงแรมร้างแห่งนั้นมาในทันทีเลย แต่ในระหว่างทางเราที่อยู่ท้ายสุดได้ยินเสียงฝีเท้าเหมือนคนเดินตามหลังมา เลยหันหลังกลับไปดู เราตกใจแทบจะล้มทั้งยืน คนต่างชาติสามคนที่เห็นในโรงแรมเดินร้องไห้ตามพวกเรามาห่างๆ โดยที่คนที่เป็นผู้ใหญ่จูงมือเด็กทั้งสองคน เราหยุดเดินเพราะก้าวขาไม่ออกและร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว เพื่อนๆเลยหันกลับมาดูเราแล้วทุกคนก็หยุดเดินเหมือนเรา เพราะเห็นสิ่งเดียวกับที่เราเห็น จนเพื่อนคนเดียวกับที่เริ่มสวดมนต์ได้พูดเป็นภาษาอังกฤษออกไปว่า อย่าตามมาที่จะไปไม่ใช่ที่ของพวกเธอ ไปอยู่ในที่ที่ของพวกเธอเถอะ เราจะทำบุญจะอธิษฐานไปให้ พูดจบสามคนที่เราเห็นก็ค่อยๆหันหลังกลับ และเดินจากไปในความมืด พร้อมกับเสียงร้องไห้ที่ค่อยๆเบาลง จนจนเงียบไปในที่สุด จากนั้นพวกเราจับมือกันรีบเดินไปจนถึงค่าย และก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนคนอื่นฟัง หรือพวกอาจารย์แม้แต่คนเยาวเพราะต่างกลัวว่าถ้าอาจารย์รู้พวกเราจะโดนทำโทษ ที่พากันแอบหนีออกมาจากค่ายยามดึกแล้วยังจะไปลองดีที่โรงแรมร้างอีกต่างหาก และนี่คือประสบการณ์ทั้งหมด
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ